นี่ โอ้ ดูสิ ใครทำเลอะ
นี่นาง
รันเหรอ น้องรันทำเลอะเหรอลูก
เจอ ที่ชายไป
อุ้ย
จุ อยากบอก
ลูกเอ้ย เก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย น้องรันนะใครดื้อ
ดังดู
รันดื้อ
ดัง ดู
อ้าวอ้าว ดื้อมากเลย
เก็บเก็บ เบ็ดโต เก็บ
เก็บ
นี่เก็บเบ็ดโต
ดูหน้าคนดื้อชัดๆสิ
ทักทัก
ชัดๆ ตอนนั้นไม่ต้องมันก็ได้ลูก มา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  แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
นี่นี่
สะอาดแล้วลูกน้องรันเช็ดสะอาดแล้วเก่งมากตบมือให้ตัวเองแล้วเก่ง เก่งมาก
นี่นี่
น้องรันเหรอน้องรันเหรอลูก โอ้ทำไมเก่งจังเลยนะ ลูกพ่อทำไมเก่งจังเลยนะ
แม่ นี่นะ
นี่นะ
แม่นี่นะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดผมกันนะครับ
ว่า
พ่อตัดด้วยนะครับ
ว่าแม่แม่แม่
อ่าไปด้วยกันครับ
อ้า
น้องรันก็ผมยาวแล้ว อ๋อเอ้ยไม่เห็นหน้าแล้วหลบอีกแล้วโอ้ยหลบอีกแล้วหลบอีกแล้ว หลบหน้าพ่ออีกแล้วไหนดูซิฟูด อ่าเปลี่ยนเสื้อได้ยังลูก อ่า
ไม่
โอ้ยผมยาวแล้ว วันนี้เราจะไปตัดผม
เราดังเลย
ผมยาวแล้ว อ่าน one two three four
พ่อ ไป
five
ที่
six
วิน
nine
nine ten ten
A
A B K
Yes D
J K
E
E
F
F Y E Y
อะไรนะ X Y Z ด้วยเหรอลูก X Y
Y G
Yes
Y A R A O E.
โอเค